ก็ขอสวัสดีครับสมาชิก ช่อง ก้องสุริยาชาแนลนะครับแล้วก็ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ช่องนี้ก็คือช่องที่เผยแพร่ ติดตามหลวงตาบุญชื่นนะครับท่านเดินธุดงค์นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ หลวงตาอยู่ที่ วัดพุทธบาทนะครับ ตรงนั้นเหลืออีกยี่สิบกว่ากิโลนะครับ ยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับตอนนี้ ถึงอำเภอสังคมตอนนี้อยู่หลักกิโลเมตรที่หกสิบเจ็ดเหลืออีกสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับท่านเดินมาได้ระยะหนึ่งแล้วครับประมาณเกือบหกกิโลแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับอันนี้คือถนนตะเข็บชายแดนนะครับถนนหมายเลขนะครับ ให้ดูนะครับ สองหนึ่งหนึ่งนะครับทางหลวงสองหนึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งตรงข้ามที่ตรงหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ อันนี้คือ แม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงฝั่งโน้นก็คือสปป.ลาวนะครับตอนนี้น้ำใสเขียวสะอาดมากเลย ให้ดูบรรยากาศนะครับ สวยมากสวยมากครับสวยอากาศดีมากเลย แล้วก็ตาม อันนี้คือ มีหมู่บ้านบ้างนะครับป่าปลายนะครับมีเป็นช่วงๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวบ้างนะครับชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเห็นนะครับก็รอรับตอนนี้ผมมารับช่วงที่ อยากให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศวิว วิวสองข้างทางสปป.ลาวนะครับ พี่น้องสปป.ลาวกับทางเบิ้งเห็นกับกด กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง หน่อยๆเด้อครับเด้อเผยแผ่พุทธศาสนาบ้านเฮาเนาะของของชาวพุทธนะครับเนาะ เผยแผ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อ กดแชร์ไปหลายๆครับ ถวายเป็นพุทธบูชาต่อพุทธศาสนา นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเกิดมาเห็นพระ สงฆ์องค์เจ้าเนาะครับเนาะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะครับเนาะเพิ่นตั้งปณิธานไว้สูงทรงหลาย นะครับ บ่รับเงินทองบ่รับปัจจัย ย่างเท้าเปล่าย่างตีนเปล่าครับดินดินร้อนๆนี่แหละครับย่างตีนเปล่าครับพี่น้องชาวลาวเด้อครับเด้อถ้าเบิ่งก็แชร์กันไปครับ ตีนร้อนๆตีนเปล่าเฮาใส่เกิบใส่อันหยังก่อน ยังกันยังมันมันร้อนเป็นตีนโพงหมดเลยครับพี่น้องอ่า ยังว่าพี่น้องศรัทธาหลายยังว่าเบิ่งนะครับเห็นว่าจังซี่ล่ะ อ่าผมก็ติดตามมาเพิ่นตลอดแล้วครับอันนี้ก็เห็นอยากถ่ายทอดพี่น้องสู่ฟังนะครับเนาะ อ่าพี่น้องชาวลาวนะครับเด้อนี่เห็นแล้วก็ยังอยากนั่นอยู่บางคนก็เบิ่งใน Facebook ครับถ้าเห็น Facebook แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อบอกข่าวต่อๆกันนะครับ อ่านี่เห็นบ่รถจอดไล่ทางกันยังมาขอพรขอให้เพิ่นขอไหว้ครับ หลาย ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อ นะได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเพิ่นมา ย่างตีนเปล่านะ ก็มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกเรื่องทางถนนหนทางให้เพิ่นเรื่องความปลอดภัย ครับนี่มาลงมาบ่ทันแล้ว อันนี้ได้กราบเอานี่ก็สาธุนำเด้อแม่เด้อสาธุครับสาธุสาธุบุญนำอืมสาธุบุญนำสาธุบุญนำเนี่ยอันนี้มีแม่ขาวมีแม่ชีขาวย่างนำเพิ่นสองคนมื้อนี้ นะครับอนุโมทนาบุญโอ้เพิ่นได้บุญหลายเนาะครับเนาะ เพราะว่าฮอดไซฮอดไซนะครับอ่าก็ยังมีคนติดตาม อนุโมทนาบุญนำสุขูสุขคนครับ นะอันนี้ก็ทั้งรถเห็นเพิ่นก็มาดักล่อมาถ่าครับ อ่าอยากกราบอยากไหว้พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับเด้อ พี่น้องชาวลาวนะครับอ่าอ้ายน้องเฮาสุผู้สุคน อ่านับถือศาสนาพุทธคือกันนะครับเนาะ อ่าอยู่ดีไม่แห้งศาสนาใดผมก็ว่าอ่าสอนให้คนดีหมดแหล้วครับแต่ว่าเฮานับถือศาสนาพุทธเนาะครับเนาะ ก็มันลึกซึ้งกินใจศาสนาพุทธนี่สอนให้คนหลุดพ้น นะครับหลุดพ้นแล้วก็เป็นพระอรหันต์เป็นนิพพานไปครับผม คลิปนี้สั้นๆก็ขออนุโมทนาบุญนะครับเด้อ นำพี่น้องชาวลาวช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อกล้อง สุริยาชาแนลเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบใจครับ อันนี้ก็มาดักรอท่านนะครับเห็นไหมครับขึ้นรถต่อละก็ คลิปนี้ให้ดูประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็อาจจะลงให้เป็นระยะระยะนะครับคลิปนี้นะครับ ถ้ายังจำนวนคนติดตามยังไม่ถึงพันก็คงจะไลฟ์สดไม่ได้ หลายๆท่านคงเข้าใจนะครับไลฟ์สดยังไม่ได้ตามกฎระเบียบของ ทาง YouTube นะครับก็ยังไงก็รบกวนกดติดตามเยอะๆนะครับจะได้ไลฟ์สดให้ท่านนะครับจะได้ไลฟ์สดให้ทันทันเวลานะครับทันเหตุการณ์ครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากครับสาธุบุญทุกท่านทุกคนนะครับท่านที่ดูก็ขออนุโมทนาบุญนะครับถ้าได้บุญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ